ข่าวสารที่สั่นสะเทือนสังคมไทย กระสุนบ้านใหญ่สะเทือนกระแสการเมือง ในบทสัมภาษณ์พิเศษในรายการ Newsroom Special Series อี พี สาม ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรกรรมาธิการการทหารและนาวาอากาศตรีศิธา ทิวารีอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงเรื่องราวของทุนเทาและการเข้ามาของมันในการเมืองไทย นายวิโรจน์กล่าวว่าทุนเทาเป็นเงินที่มาจากการหลอกคนทั่วโลก โดยในไทยปีละกว่าแสนล้านบาทถูกสูญเสีย ซึ่งเงินนี้ถ้าไม่ถูกฟอกให้สะอาดก็จะกลายเป็นเงินที่มีที่มาที่ไปไม่ชัดเจน จึงนำไปใช้ในการซื้อธุรกิจทำโปรโมชั่น หรือเป็นเครดิตระยะสั้นเพื่อฟอกเงินและเข้าไปในกลไกตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งอาจส่งผลต่อราคาหุ้นและผลประกอบการ แต่ที่น่าสนใจคือการเข้ามาของทุนเทาในการเมืองไทยมีผลกระทบอย่างลึกล้ำมันช่วยสร้างกระแสให้นักการเมืองสีเทาเข้ามาบริหารประเทศ และนี่คือ step ที่สี่ที่เงินไม่มาจากนายทุนหรือธุรกิจแต่มาจากธุรกิจสีเทาหรือสีดำซึ่งชุบตัวเข้าสู่การเมืองและส่งผลให้นักการเมืองสีเทาเข้ามาบริหารประเทศ นาวาอากาศตรีศิธากล่าวว่ากระสุนบ้านใหญ่เป็นเงินที่ใช้ซื้อเสียงและมีบ้านใหญ่เป็นผู้ปล่อยกระสุนลงไปซึ่งกระสุนนี้สัมพันธ์กับการเมืองสีเทาทำให้ประชาชนเกิดความนิยมและเลือกให้บริหารประเทศ นายวิโรจน์กล่าวเพิ่มเติมว่าสแกมเมอร์เอ็ฟเฟกต์หรือกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ที่โทรหลอกมีความชั่วร้ายมากกว่าการพนันออนไลน์เพราะมันหลอกสร้างความสัมพันธ์จนตายใจและหลอกให้ลงทุนจนหมดตัวซึ่งมีผู้เสียทรัพย์และสุขภาพจิตไปมากมาย แต่ที่น่าตกตะลึงคือกระสุนบ้านใหญ่จะไม่เหลืออีกต่อไปเพราะกระสุนทุนทวิสัยไกลจากกัมพูชามีเงินมหาศาลจึงสามารถซื้อคู่แข่งที่เป็นคนไทยจนทำลายธุรกิจของคนไทยได้และทำให้บ้านใหม่มีทุนสู้กับบ้านใหญ่ได้ นาวาอากาศตรีศิธากล่าวว่าการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอาจไม่เพียงพอและการเลือกตั้งบ่อยๆอาจเป็นทางออกที่ดีกว่าการแจกเงินครั้งเดียวซึ่งค่าเฉลี่ยการซื้อเสียงอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท นายวิโรจน์กล่าวเพิ่มเติมว่าสแกมเมอร์ใช้ AI ในการหลอกโดยกล่าวว่ากำลังเจ็บป่วยซึ่งเป็นการหลอกคนบริสุทธิ์ที่ชั่วร้ายมากกว่า ดังนั้นการปราบปรามกลุ่มเหล่านี้จึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่ที่น่าสนใจคือการเซ็น เอ็ม โอ ยู ของภาครัฐทั้ง สิบห้า หน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพถ้าไม่มีการจัดการทำงานที่ชัดเจนก็อาจไม่มีประโยชน์ตามที่นายวิโรจน์ได้กล่าวถึง ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องราวนี้คืออย่างไร คุณคิดว่าการปราบปรามกลุ่มทุนเทาและสแกมเมอร์จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย